งานนี้โดนเข้าแล้ว รองประธานมวยเขมรหน้าแตกยับ หุบปากทันที โดนฮุนเซนปรามวงการกุนขแมร์หยุดวิจารณ์มวยเขมรพ่ายนักมวยไทย หวั่นกระทบซีเกม ล่าสุดหลังจากเกิดข้อถกเถียงกันถึงกรณีที่เซียนเลวีนักชกกุนขแมร์พ่ายน็อกให้แซมมี่บัญชาเมฆนักชกไทย ในการแข่งขันกุนขแมร์ที่จังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา ในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะสเรจันทร รองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชา ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กของตัวเองว่า กุนขแมร์โดนโกง และตั้งข้อสังเกตว่าไฟต์ดังกล่าวมีการชก 5 ยก แต่คู่ก่อนหน้าชกกัน 3 ยก และตั้งคำถามว่า ผู้ตัดสินไปขวางในจังหวะที่เลวีจะเผด็จศึกนักชกไทยทั้งที่การจัดการแข่งขันเกิดขึ้นที่เขมรและผู้ตัดสินก็เป็นชาวเขมรนั่นเอง ล่าสุดสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ออกมาปรามวงการมวย โดยการปล่อยคลิปเสียงผ่านลงเฟซบุ๊กอย่างเป็นทางการโดยเนื้อหาระบุว่า ไม่ต้องการให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกัน และมองว่าไม่ต้องการให้มีปัญหาด้านการโกงการแข่งขันเนื่องจากจะกระทบต่อการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม อยากจะพูดถึงการแข่งขันที่เกิดขึ้นที่เสียมเรียบนั้น แน่นอนว่าเรากำลังมีการแข่งขันซีเกม ดังนั้นไม่ควรมีการจัดการแข่งอย่างอื่นอีกขึ้นภายในประเทศ ควรจัดหลังจากที่ซีเกมจบแล้ว และถ้าการจัดการแข่งแล้วมีข่าวเรื่องการโกงเกิดขึ้น อาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของซีเกม สิ่งที่สเรจันทรจัดแข่งขันมวยนั้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องตรึกตรองให้ดีว่า วันเวลานั้นเหมาะสมหรือไม่ รวมถึงกำหนดยกของการชกของแต่ละคู่ว่าคู่ไหนควรจัดเพียง 3 ยก หรือคู่ไหนจัดชก 5 ยก ที่สำคัญนั่นก็คือเราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะชี้ชัดว่าคู่ไหนใคร สมควรชนะ เพราะเรื่องเหล่านี้ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ เนื่องจากการตัดสินต้องเน้นไปที่เรื่องคุณธรรม ความถูกต้อง หากมีความผิดพลาดแม้เพียงน้อยนิด จะส่งผลกระทบต่อไป ถึงการจัดในครั้งถัดไป ถ้าเรื่องเหล่านี้รู้ไปทั่วทั้งประเทศกัมพูชา ผลตอบรับจะหนักหนากว่าเพียงแค่ผลแข่งขันในเวทีนั้น โดยสเรจันทรได้ตอบคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่า น้อมรับฟังแนวทางดังกล่าวของฮุนเซนทันที สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า นี่ถ้าไม่ติดซีเกมก็คงจะหนักกว่านี้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปัญหาก็มาจากพวกคุณนั่นแหละ วางแผนสกปรกจนสองชาติวุ่นวายไปหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สร้างประเด็นให้ทะเลาะกัน แล้วเล่นบทพระเอกมาปรามตลอด มุกเดิมๆเขารู้ทัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต่อยที่บ้านตัวเองกรรมการก็คนของตัวเองพอมวยแพ้ก็มาแหกปากบอกว่าโดนโกง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พระเอกอีกแล้วตีบทแตกจริงๆนะเนี่ยเชื่อใจไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รับบทพระเอกตลอดเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โดนไทยก้านคอไปซีเกมจะล่มเพราะมีแต่คนดูมวยไทยระดับโลกนะสิคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นตัวเริ่มจุดประกายก่อนเลยผู้นำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศจะตกต่ำเพราะเคลมอะไรต่างๆมั่วไปหมดมันทำให้คนไม่อยากเข้าไปในกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรประเทศที่ด้อยพัฒนาในทุกเรื่องย่อมต้องหาแสงสว่างจากการขโมยจากผู้อื่นเสมอคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วหน้าไหนมันจุดประเด็นนี้ขึ้นมาล่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โวยเองขอจบเองแผนเดิมๆหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เมียนมาดิ้นตามเขมรหลังยูเนสโกพิจารณาสงกรานต์ขึ้นทะเบียนมรดกของไทย ค้านมันคือวัฒนธรรมร่วมเพจ Facebook National Geographic Thailand ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าสงกรานต์ได้รับพิจารณาขึ้นทะเบียน มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้โดยยูเนสโกเพื่อนบ้านค้านมันคือวัฒนธรรมร่วมอุษาคเนย์ เว็บไซต์ขององค์การยูเนสโกหรือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้อนุมัติให้สงกรานต์เข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นเพื่อพิจารณาขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ในการประชุมครั้งต่อไปช่วงปลายปี 2023 นี้ โดยทางยูเนสโกให้คำนิยามมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไว้ว่า การปฏิบัติการแสดงออกรวมไปถึงเครื่องมือสิ่งประดิษฐ์และพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นๆโดยชุมชนกลุ่มบุคคลหรือปัจเจกบุคคลได้ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมของตน และสามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่งได้สร้างความภูมิใจในตัวตน ซึ่งประเทศไทยนั้นมีการแบ่งประเภทวัฒนธรรมทางภูมิปัญญาออกเป็น ทั้งหมด 7 สาขาเพื่อส่งเข้ารับการพิจารณาทุกปีคือสาขาศิลปะการแสดงงานช่างฝีมือดั้งเดิมวรรณกรรมพื้นบ้านกีฬาภูมิปัญญาไทยแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาลสงกรานต์อยู่ในประเภทนี้ความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาลและประเภทสุดท้ายคือภาษา หากสงกรานต์ได้รับพิจารณาขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการ จะกลายเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ชิ้นที่ 4 ของประเทศไทย หลังจากก่อนหน้านี้ที่ทางยูเนสโกได้ยกให้โขนนวดไทย และรำโนราของภาคใต้ อยู่ในรายชื่อมรดกอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อย นอกจากนี้ไทยยังมีเป้าหมายที่จะเสนอรายการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย หรือข้าวเหนียวมะม่วง ขณะเดียวกันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์จากเมียนมาหรือพม่าซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านว่า สงกรานต์ควรเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของโลกหรือไม่ เนื่องจากหลายคนแย้งว่าประเทศในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีรูปแบบการฉลองและประเพณีคล้ายคลึงกัน ดังนั้นหากจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมจริงๆ ก็ไม่ควรเป็นแค่ประเทศไทยประเทศเดียว และหลายแห่งต่างก็มีคุณค่าเอกลักษณ์แตกต่างกันไป กระนั้นก็มีหลายความเห็นที่กล่าวในแนวทางว่า ประเทศไทยนั้นมีความพยายามปกป้องประเพณีสงกรานต์ให้ยังคงมีความสวยงามอยู่ ไม่แปลกใจเลยถ้าคุณไปประเทศไทย พวกเขาปฏิบัติและปกป้องกิจกรรมทางวัฒนธรรมนี้อย่างระมัดระวัง แต่เมื่อถึงเทศกาลติงจันเทศกาลเล่นน้ำของเมียนมา ส่วนใหญ่ในเมียนมามีแต่การเมา และทำตัวไม่เหมาะสมครั้งใหญ่ โดยแก้ตัวว่าเป็นงานปาร์ตี้ครั้งใหญ่ ความคิดเห็นหนึ่งกล่าว ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การยูเนสโก เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีพ.ศ. 2492 นับเป็นประเทศสมาชิกลำดับที่ 49 มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ นั้นเป็นคนละประเภทกับมรดกโลก ที่เน้นไปเรียกเฉพาะทางสถานที่เท่านั้น แต่ถือว่ามีศักดิ์เทียบเท่ากัน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่า เมื่อก่อนไม่ทำเงิน ไม่ทำงานร่วมกัน พอดังระดับโลกอยากมีส่วนร่วมก็เป็นธรรมดาแหละนะ comment ต์ต่อมาบอกว่า มันไม่ร่วมนี่ พม่าก็มีของพม่า คนละชื่อ รายละเอียดต่างกัน ลาวก็มีของลาว ก็ไปขึ้นทะเบียนกันไปสิ เขาไม่ได้ห้ามนี่ ไทยก็ขึ้นของไทย มันไม่ใช่ลิขสิทธิ์ และไทยไม่ได้กล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของเทศกาลน้ำ เทศกาลน้ำมีหลายประเภทแตกต่างกันไป ใครจะนำไปขึ้นทะเบียนก็ขึ้นได้นี่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำให้มองเห็นว่าเพื่อนบ้านมองเรายังไง ยังมีความจำเป็นอยู่ไหมในอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องมีประจำการ บ้านเราพัฒนามากกว่าเขาทุกด้าน บางครั้งก็ต้องเป็นพี่ใหญ่ให้เขาเกรงใจบ้าง ในภูมิภาคนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วแต่ก่อนทำไมประเทศแถบนี้ไม่ทำเรื่องยื่นจดทะเบียน พอเห็นไทยเคลื่อนไหวหน่อย ดิ้นกันไปหมด อีกอย่างเราจดทะเบียนเทศกาลนี้ในชื่อไทยสงกรานต์ มันคือชื่อเฉพาะของไทย และมีลักษณะเชิงลึกที่ต่างออกไป นอกเหนือจากการสาดน้ำอย่างเดียว ส่วนนี้มันคืออัตลักษณ์ของเรา ส่วนประเทศอื่นอยากจดการเล่นน้ำด้วย ชื่อของประเทศไหนก็เชิญไปจดสิครับ ไม่เห็นจะต้องมาค้านอะไรเลย ถ้าหากทั่วโลกรู้จักดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของไทยสงกรานต์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ต่างชาติรู้จัก คิดถึงสงกรานต์ต้องมาไทย ส่วนของประเทศอื่นเขาจะจดทะเบียนก็ได้ เป็นแบบที่เป็นประเพณีเล่นน้ำของเขา ซึ่งย่อมต้องมีความแตกต่างกับของเรา คงไม่ได้เหมือนเราไปทุกอย่าง ของเราต่างชาติก็นึกถึงอาหารมวยไทยสงกรานต์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชาวโลกรู้จักวัฒนธรรมนี้เพราะไทย ไทยคู่ควรเป็นผู้นำประเพณีสงกรานต์ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ